อยากได้ประมาณว่าเครื่องยนต์แบบ เน้นสวยงามอาจจะมีแบบว่า รอบแรงนิดนึงต้นๆนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ทำการปรับแต่งอะไรเลยครับเราเน้นโดยรอบแล้วก็เน้นสวยงามครับใช้เครื่อง
ครับ
Toyota CAG 16 วาล์วขับหลัง
วันนี้มี retro car สวยๆ มาให้ชมกันอีกคันหนึ่งนะครับ ในตระกูลโตโยต้าคันนี้เป็น Toyota KE35 ครั้งที่แล้วคุยกับน้องชาย
ครับ
วันนี้มาคุยกับพี่ชายนะในรถรุ่นเดียวกันเป็นรถของเอ็มขอบคุณเจ้าของรถด้วยตอนที่ขับเข้ามาหาเนี่ยเขาเอารถเข้ามาคุยกันยังไงครับอยากได้ KE35 อารมณ์ประมาณไหน
สไลด์มาก่อนเลยครับพี่
ครับ
สไลด์ body ทำสีเสร็จมาจากชลบุรีเลยครับ มากระดองเพียวๆครับ
ทำสีตัวถังมาแล้ว
ก็ ใช่ทำสีมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
เขาก็อยากได้เครื่องอารมณ์ประมาณเดียวกับรถผม คล้ายๆกัน ก็คือเป็นเครื่องประมาณ 4A 16 วาล์ว ใส่4ลิ้น
ครับ
ครับประมาณนี้ครับก็ช่วงล่างก็หน้าหลังก็ประมาณกัน เน้นสวยงามครับ เน้นสวยงามภายในเครื่องเน้นทรงใช่ครับพี่
เน้นทรง นะเน้นขับสนุก มีลุคเลสซิ่งนิดๆนะแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับจัดทรงยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ ก็จัดทรงก็คือ เจ้าของอยากได้ล้อเดิมทีเลยเป็นล้อ AR เนี่ยแหละครับ
ครับ
เป็นหน้า8หลัง9ทีนี้ก็สั่ง คู่หลังมาใหม่เป็น10ก็เลยเอาด้านหน้าเป็น9ด้านหลังเป็น10ล้อกับยางหน้า9นิ้ว
ครับ
ยาง225หลัง10นิ้วยาง225เหมือนกันครับด้านหน้าจะใส่เป็นโช้คแล้วก็ดุมกับของ A31 ครับ Nissan Cefiro A31
คอมาด้วยใช่ไหมยกมาเลยทั้งชุดเลย
คอมายกมาเลยครับยกมาครับส่วนปีกนกยังใช้เป็นของเดิมครับ ทำการ ทำลูกหมากใส่เข้ากับคอม้าของ A31 ครับ
ทำไมเลือกใช้ของ A31 ครับ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าหาโช้คที่ว่าดีๆหน่อย ก็ไม่ถึงกับแข็งครับอย่างคันนี้ก็กำลังขับสนุก ไม่ย้วยไม่โยนมาก นิ่มหนึบครับ
แปลงเยอะไหมครับ
อันนี้ ไม่เยอะนะครับก็เอาลูกหมากของ A31 ไปทำเข้ากับตัวปีกนกของเดิม KE30 เขาครับ
ครับ
ให้ลงกลึงก็จัดการให้ครับ
ด้านหลังก็เป็น
ด้านหลังก็เป็น Toyota AE86 เป็น Limited TRD ครับ
อ๋อครับ
เบอร์ 4.3
มองด้านหน้านี่ได้ feel อเมริกาเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับนิดนึงครับ
กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตรงรุ่นของมันหรือเปล่า
ตัว กระจังหน้าตัวนี้เป็น ตัวของตัวเลวินครับ
อ๋อ
TE37 ก็เป็นตัวพิมพ์นิยมใน body KE35 บ้านเราครับค่อนข้างจะหายาก
แต่จริงๆมันจะต้องมีโลโก้อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่จริงๆจะมีต้องมีโลโก้สี่เหลี่ยมยาวๆอยู่ตรงกลางครับ
พอถอดออกแล้วเป็นกรอบ
ใช่ครับอันนี้มันก็จะโล่งๆไปเลย
กระจังใหญ่ๆนี้ ดู
ครับ
เป็นอีกลุคหนึ่ง
ครับ
ดูขึ้นหน่อย
ครับ
นะฮะดูมุมนี้ดูลุคเท่ๆหน่อยนะครับก็มีใส่ลิ้นหน้ามีใส่โป่ง
ใช่ครับลิ้นหน้าโป่งหางหลัง
นะครับ แค่นี้ลงตัวแล้ว
ครับเอาประมาณนี้พอครับ
นะคือถ้
ชุด part ก็ประมาณนี้
าจะได้ทรงลงตัวคือ จัดล้อยาง
ใช่ใช่ก่อน
นะช่วงล่างแต่ว่าก่อนที่ทรงมันจะได้แบบนี้มันต้องคุยกันตั้งแต่งานสีงานตัวถัง
ใช่ใช่ครับใช่ปาดการปาด
นะ ครับ
การ ต้องปาดล้อปาดซุ้มล้อรอโป่งไว้เลยครับถ้าไม่ปาดเพราะล้อกว้างประมาณขนาดนี้แล้วเรายื่นด้านหน้าไปอีกประมาณ1 นิ้ว1 นิ้ว1 นิ้วกว่านิ้วครึ่งอะครับประมาณนี้
ครับ
พอเวลาเลี้ยวมันก็จะติด
เจ้าของเขามีในใจอยู่แล้วว่าต้องเป็นเครื่องตัวนี้
ใช่ครับ ก็มี body สไลด์มาให้ผมกับเครื่อง กับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตามมา
ครับ
ส่วนนั้นส่วนอื่นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ทำแท่นเครื่องใส่สี่ลิ้นยกเครื่องลงอะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ใส่สี่ลิ้น ลิ้นก็คือทางคุณเอ็มน้องเขาจัดมาให้ครับ
ก็สั่งของมาให้
ใช่สั่งของจากต่างประเทศมาให้ครับ แล้วก็ มีลิ้นของตัว20 วาล์วฝาขาว แล้วก็ สั่งรางหัวฉีดมาครับรางหัวฉีดเป็นของซาร์ regulator ก็ของซาร์ แล้วก็ เฟืองสไลด์นี่คือ เป็นของ HKS ครับ ฝาครอบใสของ HKS ตี header ก็ซากุระ header ครับ
อ๋อปรับแต่งอะไรไหมครับนอกจากเรื่องของความสวยงามเรื่องของใส่สีลิ้น
ทั้งเส้น ก็มีแค่ใส่ชุดระบบไฟกับเพิ่มหัวฉีดแค่นั้นครับ ชุดระบบไฟก็เป็น Direct Coil ของ 1NZ
ครับ
แล้วก็มีกล่องควบคุมก็เป็นของ ECU Shop Tech 4 ครับ
อืมครับ
หัวฉีดก็เป็นของ Vios ครับ 1NZ หม้อน้ำก็เป็นของทางร้านพอเจริญครับ
นะ รายละเอียดดีมากแล้วก็เก็บเรื่องของสายไฟ
ครับ ใช่ครับชุดสายไฟก็หลบเข้าข้างแก้มกับออกด้านหลังเครื่องไปเลยก็จะโล่งๆนิดนึงครับตอนนี้คือลงตัวหมดแล้วแหละเหลือมาแก้เฟืองท้ายนิดนึงมันมีหอนหน่อยๆครับนิดนึง
อ๋อ
คือ ก็หาเฟืองท้ายลูกที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้คือได้แล้วก็กำลังถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็ไปจัดการเปลี่ยน รถมันมาก็คือมีคอนโซลมาแล้ว
ครับ
เรือนไมล์ก็ใส่เป็นเรือนไมล์ของเดิมๆเขา ส่วนช่องกลางเนี่ย น้องเอ็มก็อยากได้ตัว auto meter ก็สั่ง auto meter มาครับ ชุดนี้ แล้วก็มีพวกสวิตช์ก็ใช้งานเกือบครบครับ
สวิตช์ ครับมีสวิตช์ control นะฮะตรงนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่สวิตช์ control ก็ตัวแรกเลยเป็น on ครับ ก่อนสตาร์ท
ครับ
แล้วสั่งหัวฉีด แล้วก็สั่งพัดลม จะไปสั่งปั๊มติ๊ก
ครับ
แล้วก็ค่อย on start ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นพัดลมช่วย step 2ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับ เจ้าของอยากได้แล้วคือ ก็อยากให้มันเป็นอารมณ์แบบดิบๆหน่อย ก็เลยให้ไปตีแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยครับทำชุดพวกอลูมิเนียมเนี่ยครับภายใน
แต่ก็กำลังดีนะดูไม่เยอะ
ใช่ครับก็
ดูไม่เยอะมากแต่ก็พอได้อารมณ์แบบขับเล่นขับสนุกมีลูกเล่นนิดนึง
ประมาณ ใช่ใช่ครับ แบบว่าอยากออกไปฟุตฟาสนิดนึงได้ครับ ไปงานไปอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ ก็มีพวงมาลัยโมโม่ครับ ส่วนวัดรอบก็เป็นของโอโมริครับ หัวเกียร์ TRD
แผงประตูที่เห็นโล่งๆนี่เป็นงานอลูมิเนียม
จะน้องเอ็มก็อยากได้งานหนังเดิมๆใช่ครับแผงเดิม
อ๋องานหนังเหรอ อ๋อ
ส่งไปร้านอยู่ครับก็ยังไม่เสร็จ ก็จะว่าจะตีเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า แต่แกอยากได้เป็นหนังดีกว่าพี่เพราะว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์แบบ เข้ากับตัวแผงคอนโซลกับเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้ากับชุดข้างหน้า
ใช่ใช่เข้ากับชุดข้างหน้า
นะ เบาะหลังไม่ใส่ใช่ไหม
เบาะหลังไม่ใส่ครับ
ก็งานอลูมิเนียมจะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มี roll bar
ใช่ครับ
งาน roll bar ทำที่ไหนเนี่ย
งาน roll bar นี่ทำที่ชลบุรีครับ
แล้วแผงข้างหลังใส่ไหม
แผงข้างหลังใส่ครับเป็นแผงเดิมเหมือนกัน
ใส่เป็นหนังเหมือนกันอ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะเบียดกับตัวอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ผมว่าอาจจะต้องมีเว้ามีหลบนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อาจจะต้องมีเจาะนะ
ใช่ครับ อาจจะต้องมีเว้าหลบพวก roll bar หน่อยครับ
งานเรียบร้อยดีนะครับ ข้างหลังมีอะไรไหมเนี่ย
ข้างหลังก็เป็นตอนนี้เป็นถาดแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรเลยโล่งๆเหมือนกัน
อ๋อครับ ชอบล้อมากเลยนะล้อสวย
<laughs> ล้อก็ match กับรถดีนะครับ
ล้อหลังนี่กว้างดีนะฮะ
10หรือ 10.5 ผม
ไม่แน่ใจ
ไม่ แน่ใจครับพี่ ตีเป็น 10น่าคือไม่แน่ใจว่า 10 หรือ 10.5
สวยเลยอ่ะกว้างกำลังสวยเลยนะฮะ
ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้ก็จบเลยไม่ยากนะเสร็จไม่ยาก
ใช่ครับใช่ครับไม่ค่อยมีปัญหาครับ ก็คือทำแบบประมาณแต่ ตัวผมจะไม่ค่อยได้ทำภายในเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
ครับ
จะเน้นโดยรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องตัวนี้ใส่สี่ลิ้นก็สวยแล้ว เสียงท่อเป็นยังไงบ้าง
เสียงท่อก็คันนี้นุ่ม แล้วก็เวลากดก็จะมีแป้นหน่อยๆ
ฟังเสียงนี้ก็เพลินแล้ว ทำไมชอบ KE35 เนี่ย เล่นมา 3-4 คันแล้วเนี่ย เดี๋ยวปิดฝากระโปรงกันฮะ
ชอบ ตอนแรกเลยก็ ไม่รู้จักนะพี่ 8-9 ปีที่แล้วที่ได้รถมา ก็ยังงงๆอยู่ว่าเป็นรุ่นไหน เห็นว่าแต่คือโดยแรกเรารู้จัก KE30 มาก่อน มี KE30 มาก่อน
อ๋อ ครับครับ
พอไปเห็นตัวนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ย มันเป็น KE35 เหรอยังไม่รู้รหัสแต่รู้ว่าหน้ามัน KE30 แน่
ครับ
เรารู้ว่ามันมี2ประตูแต่เราไม่รู้ว่ามันมี KE35
อืม
มันเรียกว่า KE35 ทีนี้ก็เลยเฮ้ยเลยเริ่มชอบเริ่มหลงรักมันแล้วด้วยกระจกหลัง ตัวนี้มันเปิดได้ก็
ครับ
แล้วไม่มีเสากลางมันเลยมันเท่ดีนะ
คือหน้าเนี่ยมันเป็น KE30 นี่แหละ
ใช่หน้ามันเป็น KE30
แต่ช่วงท้ายมันจะดูสปอร์ตขึ้น
ใช่ครับใช่พี่
นะ มันจะดูซิ่งขึ้น
ทรงมันดูแบบว่าสปอร์ตยุค
ในยุคนั้นนะ
70 80 ในยุค 70 80 ผมว่ามันเท่มาก
ครับ แต่ถ้า KE30 มันจะแนวรถซีดานรถใช้งานรถบ้านอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นรถเก๋งทั่วไปขับอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าก็มีความรู้มีความเข้าใจกับ KE35 พอสมควร
ก็พอได้อยู่บ้างครับ คันนี้จะเป็นของแรก็คือจะมีคิ้วรางน้ำ ที่ค่อนข้างจะ
หายาก
หานั่นหน่อย
ตัวนี้นะ
ใช่
ทำไมคันนี้สภาพดีจัง
อันนี้คือน่าจะเก็บสีมาแล้วครับ
อ๋อ
ถ้าเดิมทีมันเป็นพลาสติก
ครับ
ส่วนใหญ่จะกรอบหมดแล้วจะเป็นสีแบบคล้ายๆออกโครเมียมเหมือนเส้นของสแตนเลสด้านหลังอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้คือเก็บสีให้มันดูแลใหม่ขึ้นครับ
ไอ้ตัวข้างหลังนั้นหายากไหม
ช่องลมนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับช่องลมจะมี 2-3 รุ่น 3 รุ่นนะครับอันนี้จะเป็นโลหะ
อ๋อแล้วก็ปีพลาสติก
แล้วก็จะมีรุ่นพลาสติกลายเดียวกับโลหะแล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นคีบ ครับ
อ๋อ
อย่างคันของจ๊อบจะเป็นคีบลองสังเกตจะเป็นคีบแบบเป็นพลาสติกแบบคีบ
เอกลักษณ์มันอยู่ที่ช่วงหลังนะฮะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
กระจกนี่
กระจกไม่มีเสากลางครับ
ไม่มีขอบ
ครับ
นะ เบาะรุ่นนี้นี่ดูใหญ่ๆอย่างนี้แต่ก็ไม่ถึงกับเบียดกันมากนะ
ก็คือมันจะ เหมือนกับอาจจะไม่ตรงยุคแต่ว่าคือเจ้าของเขาตัวใหญ่
ครับ
แล้วเบาะนี้คือเวลาขับนั่งและขับสบายมาก
บอกชื่ออูอีกทีชื่ออูอะไรนะ
ก็ JJ Retro ครับ
JJ Retro นะฮะ
ครับ
แจ็คกับจ๊อบหรือเปล่า
ก็แจ็คกับจ๊อบด้วยครับจ๊อบก็เขาทำอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ
ทำอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มีรุ่นไหนที่กำลังทำอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ของจ๊อบทำอยู่ครับโตโยต้าคาว2ประตูครับ
อ๋อคราว 2 ปีคราวตัวไหนอะ
คาว เป็นรหัสน่าจะ MS8 นะครับ MS8 หรือ MS9 นะครับ
อ๋อ ครับครับ
เป็น 2ตัว2ประตูครับ ตอนนี้กำลัง หย่อนเครื่องแล้วครับ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณแจ็คมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ